การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับถือว่านะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นมุมของความสบายๆครับใครมีเรื่องร้อนอกร้อนใจนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะฮะสามารถที่จะดับความทุกข์ใจในช่วงที่ผ่านมาได้ในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับถือว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีนะฮะจากผู้คนคนรอบข้างครับเสนอโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการงานเสนอโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับช่องทางในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองให้คุณในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันอังคารนะฮะถือว่าเป็นช่วงของการโลดโผนโจรทะยานครับบางคนนั้นนะฮะอาจจะต้องระวังไว้นิดนึงฮะในเรื่องเกี่ยวกับการขับรถนะฮะอาจจะมีมุมแบบขับรถเร็วจนเกินไปนะฮะซึ่งอาจจะก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุได้นะฮะตรงนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงครับคนที่เกิดวันพุธครับมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองไหลมาเทมาครับใครก็ตามทีนะฮะในช่วงนี้นะฮะเป็นคนที่ค้าขายนะฮะวันนี้รายได้ของคุณนั้นจะต้องคึกคักอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับวันนี้นะฮะจิตใจค่อนข้างที่จะเบิกบานครับแต่ว่าข้อเสียคือว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในรอบวันนี้เนี่ยจิตใจอาจจะกลายเป็นไม่อยู่กับเนื้ออยู่กับตัวอย่างที่จะคิดว่าเอ๊ะจะไปเที่ยวไหนดีจะไปท่องเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ดีอารมณ์มันล่องลอยเป็นแบบนั้นนะครับ คนที่เกิดนะฮะวันศุกร์นะฮะถือว่าสิ่งใดก็ตามทีที่คิดว่าดีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้สิ่งที่คิดว่าใช่นะ หรือมันแบบเอ๊ะไม่แน่ใจไม่แน่นอนนะฮะของในช่วงวันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนหมดนะฮะดวงดีกลับกลายเป็นร้ายร้ายกลับกลายเป็นดีนะอันนี้คือดวงชะตาที่ของคุณในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์ครับนะหยิบจับอะไรก็สบายใจไปเสียหมดนะครับการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์คนรักนะฮะเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีในรอบวันนี้ครับ